สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถเก๋ง Honda Civic EK นะครับ หรือตาโตนะครับ ปี 1996 นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ สีเพิ่งทำมาใหม่ทั้งคันนะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆกันเลยนะครับ สภาพภายในเดิมๆนะครับ เบาะหน้าเบาะหลัง เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แผงประตูก็สวยๆกันเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะครับ เจ้าของรักษามาดีนะครับ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ S40 นะครับ เข้าชิดๆกันเลยนะครับ สายซิ่งชอบเลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ในราคา 69,000 บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมจะได้เอารถสวยๆ ราคาถูกๆมาฝากอีกนะครับ ขอบคุณครับ